สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้มารีวิวเหรียญจากจากเครือข่ายนะคะ เครือข่ายของป้านาถนะคะ เอ่อทีมงานค่ะ ที่หาเหรียญส่งป้านาถนะคะ นี่คือ ที่อยู่ป้านาถนะคะป้านาถขออนุญาตปิดชื่อผู้ส่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ จิตนาถพึ่งไปนะคะ ที่อยู่นะคะ แปดทับสี่เจ็ดนะคะ ตามนี้เลยคลองหนึ่งคลองหลวงปทุมนะคะเนี่ยค่ะ ส่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด เวลาบ่ายสองโมงกำหนดส่งปลายทางวันที่ สิบสอง วันนี้ค่ะ สิบสอง ตรงเป๊ะส่งเมื่อวานถึงวันนี้นะคะเนี่ยค่ะ กล่อง ไม่บุบสลายนะคะ แต่มีน้ำหนักเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่อยู่ของป้านาถนะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์นะคะไม่อย่าโทรนะคะ โทรมาป้านาถไม่ได้รับนะคะ เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ หก สอง หก สอง เจ็ด สอง ห้า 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 นะคะ แอดไลน์มาค่ะ มาลุ้นกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง วันนี้เขาส่งอะไรมาให้ป้านาถบ้างนะคะ เหรียญส่วนมากที่ป้านาถเอ่อขายก็จะมาจาก ทีมงานของป้านาถเนี่ยค่ะเขาหาส่งมาให้ เขาจะมีอะไรเขาก็จะส่งมาได้อะไรเจออะไรเขาก็จะส่งมานะคะ ค่ะ ส่งมาให้ป้านาถขาย เขาเขามี เขามีเหรียญแต่เขาไม่มี ที่ขายค่ะป้านาถมีที่ขายแต่ป้านาถไม่มีเหรียญให้หาเนี่ยค่ะแพ็คแพ็คถุงถุงทึบค่ะ ถุงใยทึบนะคะ ถุงแบบนี้ค่ะถุงใยทึบ กลมเขาเรียกกันถุงใยทึบ จะมีถุงใสกับถุงใยทึบ ต้องค่อยๆแกะกลัวเดี๋ยวจะไป จะได้ถุงอะค่ะ ไม่อยากให้ถุงขาด อุ้ยนั่นแหละโดนจนได้เห็นไหมว่าแกะเบาๆแล้วถุงขาด นี่เลย โอ้ ถุงนี้ไม่มีอะไรแล้ว สิบบาทปี สิบบาทปีห้าสาม สิบบาทปีห้าสามแจ้งมาแปดสิบห้าเหรียญค่ะ สิบบาทปีห้าสาม สิบบาทปีสี่ศูนย์แจ้งมาร้อยสิบเก้าเหรียญค่ะ สิบบาทปีสี่ศูนย์ แล้วอันนี้ ก็จะเป็นเหรียญย่อยๆ เนี่ยค่ะ สามหก ก็จะมี ในในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีเหรียญ สี่หนึ่งเจ็ดเหรียญสี่สองเจ็ดเหรียญสี่สามสิบเหรียญสี่สี่หกเหรียญสามสี่แปดเหรียญที่แจ้งมานะคะตามนี้ออมสินหนึ่งครุฑหนึ่ง อ่ามีสี่หกด้วย มีห้าบาทสี่หกด้วยมีห้าบาทครุฑด้วยเนี่ยค่ะ ห้าบาท ห้าบาทปีสองห้าสี่หกหนึ่งเหรียญครุฑหนึ่งเหรียญออมสินหนึ่งเหรียญค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูเหรียญสี่หนึ่งกัน อุ้ยเหรียญเหรียญนี้สวยปีอะไรเนาะ อุ้ยสี่หนึ่งด้วยอุ้ยสี่หนึ่งสวยสี่หนึ่งสวย นี่ เห็นไหมคะ เหรียญสวยมากค่ะสี่หนึ่งเที่ยวนี้โอ้โหน้องจ๋าน่ารักจัง นี่แหละค่ะ เหรียญนี้ไม่สวยก็ไม่เป็นไร มีเหรียญสวยๆมา สองเหรียญสามเหรียญ เนี่ยค่ะสามเหรียญบนนี่สวยมากค่ะ สิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบบาทปีสี่หนึ่งเจ็ดเหรียญครบนะคะ ครบ สิบบาทปีสี่หนึ่งเจ็ดเหรียญมีสวยอยู่สามเหรียญบนสวยมากค่ะถูกใจจัง นี่ค่ะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะรับซื้อนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านใดมีนะคะทักไลน์ป้านาถนะคะไลน์ป้านาถนะคะศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้านะคะทักไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะเพิ่มเพื่อนแล้วคุยไลน์นะคะ ส่งข้อความมาทางไลน์นะคะอย่าโทรนะโทรแล้วป้านาถไม่ได้รับเดี๋ยวท่านจะเสียความรู้สึกนะคะบอกไว้ก่อน เพื่อไม่ให้เสียความรู้สึกก็อย่าโทรนะคะโทรมาแล้วไม่ป้านาถไม่มีเวลารับโทรศัพท์ค่ะ ถ้าป้านาถรับโทรศัพท์แล้วป้านาถก็ จะทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะอย่างกรณีอย่างตอนนี้ป้านาถก็ใช้โทรศัพท์อัดคลิป ถ้าท่านโทรมา โทรศัพท์ที่ป้านาถทำงานอยู่อัดคลิปอยู่โทรศัพท์ก็จะตัด ตัดป้านาถก็จะต้องมาเริ่มต้นทำคลิปใหม่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ไม่ได้อะนะคะเพราะฉะนั้นป้านาถเลยว่าอย่าโทรดีกว่าค่ะอันนี้สี่สอง สี่สองก็ระบุมาเจ็ดเหรียญดูซิว่าสวยไหม สี่สองก็ใช้ได้นะคะสี่สองก็สวยเนี่ยค่ะสี่สองป้านารับซื้อนะคะสามสิบบาทนะคะเนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาประกาศรับซื้อนะคะสิบบาทปีสี่หนึ่ง สิบบาทปีสี่สองนะคะสิบบาทปีสี่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทสิบบาทปีสี่สอง สอง สิบบาทปีสี่สองนะคะสามสิบบาทค่ะ แอดไลน์นะคะเพิ่มเพื่อนนะคะศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้านะคะพิมพ์ไลน์มานะคะเดี๋ยวส่งเหรียญมาให้ป้านาดูในไลน์นะคะแล้วเดี๋ยวตกลงกันแล้วเดี๋ยวป้านาก็ส่งที่อยู่ให้ท่านส่งเหรียญมาถึงป้านาป้านาเช็คครบถูกต้องป้านาโอนเงินให้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีปี สี่สี่ สี่สี่หกเหรียญสามสี่แปดเหรียญ สามสี่แปดเหรียญสี่สามสิบเหรียญอันนี้สามสี่ เนี่ยค่ะสามสี่ สามสี่สิบเหรียญนะคะมี รายการที่มาวันนี้นะคะก็จะมี อันนี้ไม่ต้องออกจากถุง อันนี้ปีอะไรเนาะ อ๋อ เนี่ยค่ะ เหรียญเอ่อที่ป้านา ที่ป้านาให้เก็บนะคะที่ป้านาแนะนำให้เก็บนะคะเหรียญ ปีสามแปดก็น่าเก็บนะคะต่อไปต่อจากห้าสอง ห้าสอง สามห้าใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะสามแปด สามแปด ก็น่าเก็บค่ะ เพราะเป็น ตัวติดตัวต่อไปของ ของเอ่ออันดับที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ ปีสามแปดจำนวนผลิตก็เอ่อไม่เยอะนะคะ ปีสองห้าสามแปดสองอันดับหนึ่งคือ อันดับหนึ่งคือสามสามใช่ไหมคะร้อยเหรียญอันดับสองคือสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิต หกหมื่นเหรียญหกหมื่นสองร้อยเหรียญนะคะสามหนึ่งใช่ไหมคะแล้วต่อมาก็เป็นสี่หนึ่งสี่หนึ่งก็เก้าหมื่น แปดพันเหรียญ นะคะ ส่วนสามแปด สามแปดจำนวนผลิตนะคะห้าสิบสองล้านนะคะห้าสิบสองล้าน ห้าสิบสองล้านซึ่ง ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะเพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะ สามเก้านะคะสิบเจ็ด จำนวนผลิตน่ะนะคะไม่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะป้านาถว่าเพราะว่าเพราะว่าตามที่เราหากันใช่ไหมคะตามอัตราส่วนที่เราพบเจอกันอย่างเหรียญปีห้าสองระบุจำนวนผลิต ห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่ในระบบหมุนเวียนจริงๆแล้วหายากมากค่ะหาไม่ค่อยเจอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นป้านาถว่าจำนวนผลิตน่ะ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะคะก็เชื่อได้นะคะเอามาอ้างอิงได้เอามาเป็นพื้นฐานในการเก็บเหรียญได้แต่ แต่เราต้องอิงจาก จากของจริงด้วยนะคะอย่างที่เราเจอในท้องตลาดใช่ไหมคะเจอจากที่ระบบหมุนเวียนเราเจอเองอันนี้สามเก้าค่ะที่เราเจอเองในระบบนะคะ เราต้องเอามาเอาเอาเอามาเฉลี่ยกันด้วยจากเขาในระบุตามเอกสารบอกปีห้าสองผลิตที่ ห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่ในระบบจริงๆเราหาไม่เจอใช่ไหมคะ ในระบบจริงๆคือไม่มีหาไม่เจอหาได้น้อยมากค่ะ ป้านาจึงเก็บนะคะห้าสอง ห้าสอง สามแปด สามห้าป้านาก็เก็บนะคะค่ะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ